สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ อยู่กับการเรียนภาษามลายูกับครูล๊ะนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะครูยามิละบัวสามเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสวน Saranrom ก็จะมาแบ่งปันวิธีการเรียนรู้ภาษามลายูเนี่ยทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ค่ะ ก็มอบเวลานี้ให้กับครูล๊ะเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ ก็ ดิฉันนะคะ ยามิลาบัวสามพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการประจำตึกชายสิบเอ็ดนะคะ โรงพยาบาลสวน Saranrom ก็เหมือนเดิมค่ะ ภาษามลายูในชีวิตประจำวันครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็ อ่ายังไงก็สามารถติดตามชมกับวิดีโอที่ได้บันทึกไปนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วง ช่วงที่เป็น คิว แอนด์ เอ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะสอบถามหรือว่าสอบถามนอกรอบก็สามารถสอบถามได้นะคะ ก็สำหรับเรื่องวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียน ค่ะ
ค่ะ ดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ช่วงของภาษามลายูในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้ภาษามลายูกัน ซึ่ง ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดี ทุกท่านก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวยามีลาบัวสามค่ะ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการประจำตึกชัย สิบเอ็ด โรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะ ก็ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ หัวข้อการเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดที่ สิบเอ็ด จะเป็นเรื่องของสถานที่นะคะ ซึ่ง หัวข้อที่เราจะเรียนรู้ก็คือเรื่องของความสำคัญ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ การ ยกตัวอย่างประโยคที่จะเรียกสถานที่นะคะ แล้วก็มี คิว แอนด์ เอ เนาะ ค่ะ สำหรับความสำคัญนะคะ การเรียนรู้เรื่องสถานที่ก็ ถ้าเราทราบเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ในชีวิตประจำวัน การเข้าใจถึงคำศัพท์เนาะ ก็จะทำให้เราสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นภาษามลายู ถ้าเกิดว่าต้องสื่อสารกับเขาจริงๆเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของสถานที่ค่ะ สถานที่ ภาษามลายูคือ lokasi lokasi อ่านว่า lokasi นะคะ คือสถานที่ เดี๋ยวเราจะมาลองสะกดกันนะคะ L O Lo K A กา S I C lokasi แปลว่าสถานที่นะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ คำว่าสถานที่ก็จะเป็น location เนาะ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆกับคำทับศัพท์นะคะ แต่ว่าจะทับศัพท์ที่เพี้ยนออกไปนะคะ ก็จะเป็น lokasi เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ lokasi L O Lo K A กา S I C lokasi แปลว่าสถานที่ค่ะ คำต่อมานะคะ คำต่อมา คำว่าในเมือง ในเมืองนะคะ ภาษามลายูคือ di bandar di bandar คำว่า di ก็คือในนะคะ bandar แปลว่าเมือง ในหน้าที่นี้ก็คือสถานที่ในเมืองนะคะ ก็จะเป็นว่า di bandar เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ D I D B A N บัน D A R ดัร บันดัร di bandar แปลว่าในเมือง เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเมือง di bandar D I D B A N บัน D A R ดัร บันดัร di bandar แปลว่าในเมือง คำต่อมาค่ะ คำว่าเมืองหลวง เมืองหลวง Ibu negara Ibu negara คำว่า ibu ค่ะ แปลว่าแม่หรือว่าเป็นตัวเมืองค่ะ negara แปลว่าประมาณว่าเป็นหลวงเนาะ ก็จะเป็น ibu negara เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ I E B U บู ibu N E เน G A กา R A รา Negara แปลว่าเมืองหลวงนะคะ Ibu negara เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Ibu negara I E B U bu Ibu N E N E ne G A ga R A ra Negara Ibu negara แปลว่าเมืองหลวงค่ะ คำต่อมาคำว่าศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้านะคะ ก็คือมันจะยาวนิดนึงนะคะ จะเป็น Pusat Membeli Belah คำว่า pusat Pusat แปลว่าศูนย์นะคะ Membeli Belah แปลว่าการค้า การซื้อ ซื้อของ การซื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ การ การซื้อของ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ P U Pu S A T ซัต Pusat แปลว่าศูนย์นะคะ Membeli Belah สะกดเป็น M E Mem B E Be L I Li Membeli B E Be L A H lah Belah เป็น Pusat Membeli Belah แปลว่าศูนย์การค้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Pusat Membeli Belah P U Pu S A T ซัต Pusat M E M Mem B E Be L I Li Membeli B E Be L A H lah Belah Pusat Membeli Belah แปลว่าศูนย์การค้าค่ะ คำต่อมา คำว่าท่าเรือ ท่าเรือ Pelabuhan Pelabuhan แปลว่าท่าเรือ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ P E Pe L A La B U Bu H A N Han Pelabuhan แปลว่าท่าเรือ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ P E Pe L A La B U Bu H A N Han Pelabuhan แปลว่าท่าเรือค่ะ คำต่อมา คำว่าโรงจอดรถ โรงจอดรถ ก็คือคำว่า Garaj Parking Kereta จำได้ไหมคะคำว่า kereta แปลว่ารถเนาะ อ่า parking แปลว่าจอดนะคะ garaj ก็คือ เป็นเป็นการใช้การทับศัพท์ภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ Garaj Parking Kereta G A G R A G Raj Garaj P A P P A R Park K I N G King Parking Kereta K E K R E R T A Ta Kereta Garaj Parking Kereta แปลว่าโรงจอดรถค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Garaj Parking Kereta G A G R A G Raj Garaj P A R Par K K I N G King Parking Kereta K E K R E R T A Ta Kereta Garaj Parking Kereta แปลว่าโรงจอดรถนะคะ คำต่อมาคำว่าที่จอดรถ ที่จอดรถนะคะ ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่า ก็จะ คำพูด kereta ก็คือรถเหมือนเดิมนะคะ เติม pat แปลว่าที่ letak แปลว่า ตั้งค่ะ ก็คือ ที่ตั้งรถนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถเนาะ Tempat letak kereta T E M tem P A T pat tempat L E le T A K tak letak K E ke R E re T A ta kereta lempat tempat letak kereta แปลว่าที่จอดรถค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าไปรษณีย์ ไปรษณีย์ ภาษาอังกฤษจะเป็น post เนาะ อันนี้เป็นการทับศัพท์นะคะ ก็คือ post เหมือนกัน แต่ว่าจะสะกดสั้นหน่อยค่ะ จะไม่มีตัว T เนาะ แต่ว่าคำว่า อ่า เดี๋ยวเราจะลองก็คือไปรษณีย์เป็น pejabat pos pejabat pos pejabat แปลว่า สถานที่หรือว่าศูนย์ อ่า pejabat แปลว่า สถานที่ราชการสถานที่ สถานที่หนึ่งอะค่ะ อ่า ก็จะเป็น pejabat pos สะกดเป็น P E P G J A Ja B A T bat Pejabat P O S pos Pejabat pos แปลว่าไปรษณีย์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่ง P E per J A Ja P B A T bat Pejabat P O S pos Pejabat pos แปลว่าไปรษณีย์ คำต่อมาค่ะ คำว่า โรงพยาบาล โรงพยาบาล คือคำว่า rumah rumah sakit rumah sakit rumah แปลว่าบ้าน sakit แปลว่าเจ็บนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับโรงหมออย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ R U ru M A H mah rumah S A sa K I T kit sakit rumah sakit แปลว่าโรงพยาบาล เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ R U ru M A H mah rumah S A sa K I T kit Sakit rumah sakit แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ คำต่อมาคำว่า พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์นะคะ ภาษาอังกฤษจะเป็น museum แต่ว่าภาษามลายูก็จะทับศัพท์นะคะ มาเลมาลายูก็จะทับศัพท์เป็นคำว่า museum museum สะกดเป็น M U mu Z I U M seum museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ M U mu Z I U M seum museum แปลว่าพิพิธภัณฑ์หรือ museum นะคะ คำต่อมาค่ะ คำว่าห้องสมุด ห้องสมุดนะคะ Perpustakaan Perpustakaan แปลว่าห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันนะคะ P E R per P U S pus T A ta K A K A N an Perpustakaan แปลว่าห้องสมุดค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ P E R per P U S pus T A ta K A ka A N an Perpustakaan แปลว่าห้องสมุดค่ะ คำต่อมาคำว่า สถานีตำรวจ สถานีตำรวจ Balai Polis เราเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เรื่องอาชีพ Polis ก็คือทับศัพท์ไปเลย Balai แปลว่าสถานที่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันค่ะ B A บา L A I ไล Balai P O โป L I S ลิส Polis Balai Polis แปลว่าสถานีตำรวจ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ B A บา L A I ไล P O โป L I S ลิส Balai Polis แปลว่าสถานีตำรวจค่ะ คำต่อมาคำว่าสถานีรถไฟ สถานีรถไฟนะคะ Stesen Kereta Api เราเรียนเรื่องของรถไฟไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ Kereta Api แปลว่ารถไฟ ส่วนคำว่าสถานีจะใช้ทับศัพท์นะคะ แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะคะ Stesen ก็คือ station นะคะ แปลว่าสถานีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันค่ะ S R T E T T E T A T S A N Sen Stesen K E K R E R T A T Kereta A R P I P Api Stesen Kereta Api แปลว่าสถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ S R T E T S E N Sen Stesen S K E K R E R T A T Kereta A R P I P Api Stesen Kereta Api แปลว่าสถานีรถไฟค่ะ คำต่อมา คำว่าร้านซักผ้าอัตโนมัติ คำว่าร้านซักผ้าอัตโนมัตินะคะ Kedai dobi Kedai dobi Kedai แปลว่าร้านนะคะ dobi แปลว่าที่ซักผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันค่ะ K E K D A I D Kedai D O Do B I B Dobi Kedai dobi แปลว่าร้านซักผ้าอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ K E K D A I D Kedai D O Do B I B Dobi Kedai dobi แปลว่าร้านซักผ้าอัตโนมัตินะคะ คำต่อมาคำว่าสวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะก็คือ Taman Taman T A ตา M A N มัน ตามัน แปลว่าสวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ T A ตา M A N มัน ตามัน แปลว่าสวนสาธารณะค่ะ คำต่อมา คำว่าสถานีรถประจำทาง สถานีรถประจำทางนะคะ เราเรียนเรื่องรถประจำทางไปแล้วเนาะ ก็คือ bus station ก็คือเหมือนกับคำเมื่อกี้นะคะ station ก็จะเป็น S R T A T S A N เซน station B A S bus station bus สถานีรถประจำทาง เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ S R T A T T A T S A N เซน station B A S bus station bus แปลว่าสถานีรถประจำทางค่ะ คำต่อมาคือคำว่าสวนสัตว์ สวนสัตว์จะใช้คำทับศัพท์ไปเลยนะคะ ก็คือคำว่า zoo zoo Z O O zoo สวนสัตว์นะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยค่ะ Z O O zoo แปลว่าสวนสัตว์ค่ะ คำต่อมาคือคำว่าโรงเรียน โรงเรียน Sekolah Sekolah โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันกันค่ะ S E S K O G L A H ละ Sekolah Sekolah แปลว่าโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ S E S K O G L A H ละ Sekolah แปลว่าโรงเรียนค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คือคำว่าบ้าน เมื่อกี้เราเรียนเรื่อง อ่า โรงพยาบาลก็คือ rumah sakit อันนี้คือถ้าเกิดเป็นบ้านเฉยๆ ก็คือคำว่า rumah rumah R U รู M A H มะ M A H มะ rumah แปลว่าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสะกดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ R U รู M A H มะ rumah แปลว่าบ้านค่ะ ก็สำหรับคำศัพท์นะคะ เราเรียนรู้กันไปหลายคำพอสมควร คิดว่าทุกคนน่าจะพอจะจำได้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำถามนะคะ Di mana คือคือที่ไหน ที่ไหน D I D M A มา N A นา Di mana นะคะ เดี๋ยวเราจะลองถามกันนะคะ Di mana รูปแรก คือโรงพยาบาล ภาษามลายูคือ Rumah sakit Rumah sakit อ่า รูปที่สองล่ะคะ Di mana Perpustakaan Perpustakaan คือห้องสมุด อ่ารูปที่สาม ศูนย์การค้า Pusat membeli belah Pusat membeli belah อ่า รูปที่สี่ล่ะคะ Di mana อันนี้คือบ้าน คำล่าสุดที่เราเรียน อา Rumah Rumah แปลว่า บ้าน อันนี้ล่ะคะ รูปที่ห้า Di mana โรงเรียนคือ Sekolah Sekolah แปลว่าโรงเรียนนะคะ รูปสุดท้าย Di mana Di mana อันนี้คือสถานีตำรวจเป็น Balai Polis Balai Polis โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้เรื่องของสถานที่หรือ lokasi นะคะ ไปทั้งหมดหลายๆคำไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ภาษามลายูในชีวิตประจำในวันนี้นะ ชีวิตประจำวันในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามในช่องแชทหรือช่องทางไลน์หรือช่องทางอื่นๆที่สามารถสื่อสารกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ต่างๆที่อยากจะเรียนรู้หรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าเกิดว่า ตอบได้ก็จะตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ หัวข้อการเรียนรู้เรื่องของภาษามลายูในชีวิตประจำวันนะคะ หมวดที่สิบเอ็ดก็ ขอ สิ้นสุดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ Terima kasih เจอกันบทเรียนต่อไป ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ Terima kasih Terima kasih แปลว่าขอบคุณใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
Terima kasih อ่าวันนี้
แต่ว่า
สวัสดีค่ะตัวเล็กสวัสดีนะคะ น่ารักจังเลย แล้ว ก็วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของ lokasi นะคะ คือ location หรือว่าสถานที่กันเนาะ มันจะมีคำศัพท์ที่หลายๆอย่างเนี่ยคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเนาะ เช่นอ่า Bus ใช่ไหมคะรถบัสเนาะ museum เนาะ zoo เนาะ ที่แบบมันทับศัพท์เลยหรือว่า station สถานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นสถานีรถบัสรถประจำทางก็เป็น station bus เนาะถ้าเป็นสถานีรถไฟก็เป็น stesen kereta อะไรนะ kereta api เห็นไหม kereta api อา อาบีใช่ไหมคะ ถ้า
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะมันบางทีอ่ะมันจะเอาคำสองคำมามาบวกกันเนาะ ชอบชอบคำที่ว่าแปลว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลคือบ้านบวกกับเจ็บ ใช่ไหมคะ
บ้าน
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบ้านคน
เออ rumah แปลว่าบ้านเนาะ แล้วก็ sakit แปลว่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นโรงพยาบาลมันก็คือ rumah sakit ใช่ไหมคะเป็นแบบสถานที่ที่ เขาเขาให้ความหมายดีนะคือบ้านของคนที่มีความเจ็บป่วย คนคนเจ็บหลายๆคนมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนึงนะซึ่งพอประกอบเป็นบ้านเนี่ย มันมีเหมือน hospital หลายอะก็คือ การดูแลด้วยความอบอุ่นด้วยความรักเนาะ ก็ดีค่ะ แต่มันจะมีคำบางคำยากๆเนาะเช่น เอ่อ ปือจาบัสใช่ไหมคะปือจาบัสแปลว่าสถานที่ราชการเนาะ อืม อันเนี้ยค่ะแล้วก็ชอบตามานนะตามันนี่ง่ายๆเลยค่ะ สวนสาธารณะเนาะเออไปเที่ยวสวนสาธารณะนะคะตาม บางทีถ้าเรารู้ศัพท์คำแบบเนี้ยแล้วเราไปอยู่ในสถานที่ที่มีมุสลิมเยอะๆถูกไหมคะแล้วเราอยากเราอาจจะพูดอะไรไม่เป็นแต่เรารู้ว่าเอ้ยเราอยากจะไปโรงพยาบาลอ่าเราอยากไป rumah sakit อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าใช้คำว่า hospital เขาจะรู้ไหมคะ
เข้าใจเหมือนกันค่ะแต่ว่า rumah sakit แปลว่ามันจะ เขาเรียกว่า ภาษามลายูเลยค่ะแต่ว่าใช้ hospital ก็ได้เหมือนกัน
อืมอันเนี้ยอ่ะ
เขาก็เรียกเหมือนกัน
อืมแต่ถ้าสมมุติว่าจะไปสวนสาธารณะจะไป park อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะมันแบบห่างไกลกันเลยใช่ไหมศัพท์อ่าสวนสาธารณะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า park ใช่ไหมแต่อันนี้มัน taman อะ taman อะมันคนละอันกันเลยถูกไหมคะหรือบ้าน home house อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็น rumah ใช่ไหมคะอืม แต่ police police เนี่ย ยังโชคดีนะคำคำที่มันเป็นอะไรนะเขาเรียกคำที่มันเป็นสากลเช่นคนเราจะต้องไป ไปโรงพยาบาลนะไปสถานีตำรวจเวลามีเรื่องเนี่ยมันยังใช้ทับศัพท์ใช่ไหมคะ police อ่าไปหา police อ่าไป hospital อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหารถบัสบัสบัสพอพูดคำว่าบัสมันก็ค่อนข้างสากลใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะพาเราไปเจอกับบัสได้เนาะ ค่ะวันนี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ สิบเอ็ด แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ lokasi นะคะ เป็นเรื่องของสถานที่ก็ต้องขอขอขอบคุณนะคะ คุณพยาบาลยามีละบัวสางนะคะ ที่วันนี้แปลงร่างมาเป็นคุณครู สอนภาษามาลายูให้กับพวกเรานะคะ เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วขอบคุณมากๆนะคะ ที่เสียสละเวลามาแบ่งปันความรู้ ทุกท่านสามารถที่จะ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าครูล๊ะก็สอนภาษา มาลายูมาหลายๆเรื่องนะทั้งสีทั้งอารมณ์ ทั้งอาชีพใช่ไหมคะ ทั้งคนที่อยู่ในเครือญาติอ่าถ้าเราอยากจะเข้าไปดูว่า เอ๊ะเวลาเราพูดเรื่องสีก็เข้าไปดู อี พี ที่เป็นเรื่องสี เข้าไปดู อี พี เกี่ยวกับอาชีพต่างๆได้นะคะ วันนี้มาเรื่องของสถานที่ เรามาลุ้นกันค่ะว่าครั้งต่อไปนะคะ ครูล๊ะจะมา สอนภาษามาลายูกับเราในหมวดของอะไรนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาติดตามขอบคุณครูล๊ะค่ะที่เสียสละเวลามาแบ่งปันนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี